ไม่พักมีแต่จมเมื่อกี้ไอไอซูชิมาก็มาเล่าให้ฟังอยู่ว่า หมุนก็หายมาเลยห้าพันบาทเมื่อวาน แต่ไอ้คืนอย่างที่คืนที่หนูแตกนะ คนเป็นหมุนก็แตกอีกนะพี่ใช่ไหมพี่ใช่ไหม อ๋อหนูว่ามันเป็นช่วงๆหรือเปล่าวะไม่แน่ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะพี่ดาวิดเฮลโล แต่อย่างหนูอ่ะมีเปอร์เซ็นต์โดนกินเยอะหนูว่าเพราะหนูแตก big win ไปแล้วไง หนูได้แจ็คพอตไปแล้วบิโก้มันรู้อ่ะมันก็ต้อง หนูว่ามีเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงอย่าไปกวางเดินไป ใช่ค่ะ แกคนกะกะไหนเนี่ย หนูกะอะไรเหรอคะ กะกะอยู่กะเช้าค่ะตอนนี้จะบอกว่ากะหรี่ก็ไม่ใช่ค่ะ จะเล่นมุกว่ากะหรี่ก็ไม่ใช่ อยู่กะเช้าค่ะช่วงนี้ คนที่ไหนอ๋อคนฉะเชิงเทราค่ะถามว่าอยู่ <laughs> เป็นคนกะไหนหนู หนูจะเล่นมุกว่ากะหรี่ก็ไม่ได้จะว่าตัวเองก็ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องนี้ ถามจะตอบไม่ถูกเลยโอ้ยเป็นคนกะไหนเป็นคนฉะค่ะเด็กฉะ ภาษาบ้านผมไงอ๋อ เป็นคนฉะเชิงเทราค่ะ
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน
แต่ถ้ามีอย่าลืมมาสะกิดหนูหน่อยนะพี่หนูหนูหนูจะลง พี เค
หยอกล้อเล่นกัน
อยากให้หนูให้เยอะกว่าในกลุ่มอ่ะ
สร้างความผูกพันจนวันนี้เธอ เริ่มเปลี่ยนไป
โอเคค่ะหนูให้เยอะกว่าสี่พันอ่ะ
เพื่อนกัน
แต่เขาอาจจะต้องเก็บหน่อยนะคะ
ก็รู้
แบบเก็บตอนเย็นอะไรเงี้ย
เราคบกัน
เย็นพรุ่งนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอาจถ้าพี่หาให้หนูอาจจะหาคู่เลยก็ได้หนูหาคู่เองได้
มาไหน ไม่อยากให้คิดไปไกล มากกว่านี้
อาจจะแต่ว่าต้องตอนเย็นสองทุ่มอ่ะ
หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้
ฮัลโหลคอนนิชิวะค่ะ
เข้าใจไหม
มันจะหาพี่ มันหายากอะค่ะพี่
ตอนเรามันคิดไปไกล
หนูก็ไม่กล้าหมุนเลยพี่หนูกลัว
คืนคงไม่ไหว
หนูกลัวมันกินหนูหมดแล้วมันก็จะ
อยู่แค่นั้นก่อนได้ไหม
ทีละนิดทีละนิดจนหมดอะ ช่วงนี้หนูต้องเก็บเงินทำบ้านด้วยไงพี่
ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
หนูก็เลยแบบไม่อยากเอาไปลงกับมันแล้วอะ ลายสักท่านได้แต่ใดมา <laughs> แถวๆเนี้ยพี่กรุงเทพเนี่ยค่ะบางนา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตา
รู้สักที่บางนา ไมอันเฮลโลดีครับที่รัก
หวา น เรื่องรายวันวานให้ยอมทิ้งไป ด้วยแค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราก็เป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
สักหมื่นหนึ่งก็ได้
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ถ้าหาคู่เองหนูแบบว่าไม่ได้เอาชนะ ถ้าแข่งกับคนอื่นก็โอเคอยู่แต่หาคู่เองหนูก็ไม่ค่อยซีเท่าไหร่นะ
รักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้
แต่ว่าถ้าให้สังหาให้นี่ก็พักใหญ่เพื่อจะได้คู่วันสองวัน
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
ำเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ถ้ามาสักที่ โอ้ยพอแล้วค่ะหนูไม่สักแล้ว เพราะช่วงนี้ต้องทำเก็บเงินทำบ้านให้แม่ค่ะ เพราะว่าบ้านแม่โดนพายุไต้ฝุ่น พังหมดเลย หลังคาหายหมดเลย พี่ไวไลท์ขอบคุณค่ะปูจริงเหรอพี่ ดูทับปะ
เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
Engage you meet thousand person or there is okay.
หยุดแค่นั้น ก่อนได้ ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่าน
I evil.
มา
I won't kill you again.